สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้นะครับ พามาดูต้นทุเรียนนะครับ อายุ 1 เดือนกับ 15 วันนะครับ เราจะมาดูวันนี้เราจะมาดูกันถึงรากนะครับ ว่ารากเขาแข็งแรงนะครับ เขาเป็นยังไงนะครับ ดูต้นนี้นะครับ ที่ผมเคยอัปโหลดคลิปไปนะครับ ว่าต้นนี้นะครับ มีรถมาส่งนะครับขนส่งอยู่รถหลายวันนะครับ แล้วต้นเฉานะครับ วันนี้มาดูวัฒนาการของเขาก่อนนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เขาแตกยอดงามมากนะครับ ต้นนี้เนี่ย ผมมองว่าเขาดีขึ้นเยอะนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูรากกันนะครับ นี่ครับ ดูครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ นี่เขาแตกยอดแล้วนะครับเขาแตกยอดแล้วนะ อ่ะเรามาดูครับ นี่ตามต้นเขาก็จะแตกนะครับ นี่ครับ เรามาดูรากกันนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ รากเขาแข็งแรงมากนะครับ ดูนะครับ ผมปล่อยรากอย่างนี้นะ ผมปล่อยลอยนี่ครับ เห็นไหมครับ รากเขามาแล้วนะครับ นี่นะครับ ดูนะ รากเขามาแล้วนะครับ เนี่ย ตอนแรกผมคิดว่าไม่รอดนะครับ ดูนะ อันนี้ผมก็คือว่าฟางนะครับ เนี่ย ฟางตัวเนี้ยนะครับ หรือหญ้าแห้งนะครับ พยายามคุมรากเขาไว้นะครับ เห็นไหมครับนี่ ชัดเจนเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่ดูรากนะ ดูระบบรากทุเรียนนะครับ นี่ดูครับนี่ นี่ดูครับเห็นไหมผมจะไม่จับแรงนะครับ นี่ครับ ดูครับนี่ นี่ครับ ระบบรากทุเรียนเห็นไหมครับ ถ้าอย่างนี้นะครับ พี่น้องอย่างนี้นะครับ เนี่ย ดินไม่ต้องเอามากบนะครับ ปล่อยเขาเลยนะครับ ปล่อยเขาเลยพอเขาทรุดลงสักพักหนึ่งในต้นเขาแข็งแรงแล้วเห็นไหมครับเนี่ย ต้นเขาใหญ่ขึ้นเห็นไหมครับ นะครับ เนี่ยเขาจะไปของเขานะครับ เนี่ยเขาจะไปทั่วนะครับ ทั่วนี่ครับ ดูครับ ชัดๆเลยนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ รากนี่ใหญ่มากนะครับ เนี่ย แล้วแข็งนะครับ เนี่ยผมจับนี่แข็งนะรากใหญ่มากนะครับ นี่ครับ ทุเรียนนะครับ ถ้าเราเอามาปลูกนะครับ แล้วเรานะครับ เนี่ยยกโคกเขาขึ้นมาแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ เรายกโคกเขาขึ้นมานะ อย่างนี้ครับ แล้วเราปลูกนะครับ ให้ลอยเราขึ้นอย่างนี้นะ แล้วถ้ารากเขาออกแบบนี้นะครับ ต้นเขาจะโทรมขนาดไหนมา แต่ถ้ารากเขาเดินดีนะครับ ลงดินได้ดีนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่แสดงให้เห็นถึงแนวโน้มที่เขาจะแข็งแรงแล้วรอดแล้วโตไว แล้วผมสังเกตต้นนี้นะครับ สูงขึ้นไวมากนะครับ นี่คือระบบรากเขา เราไม่ต้องเอาดินมากบนะครับ ปล่อยเลยนะครับ ปล่อยแบบนี้นะครับ แต่ว่าจะห่วงก็อีกตอนที่ว่ามีแดดนะครับ แดดแรงๆนะครับ ซึ่งแดดแรงๆเนี่ย ต้องมีฟางนะครับ เนี่ยฟางอย่างนี้ครับ เนี่ย ต้องกบไว้อย่างนี้นะครับ เนี่ย ตอนนี้รากเขามาแล้ว หินนะครับเนี่ยหินเนี่ยผมใช้ทับไม่ให้ฟางปลิว ตอนนี้เราต้องเอาออกแล้วนะครับ เพราะรากเขาเดินแล้วนะ นะครับรากเขาจะไปแล้ว นะครับเขาจะไปหาอาหารนะครับเพราะผมโรยเนี่ยนี่ครับปุ๋ยคอกผมจะโรยไว้ด้านนอกนะครับ ปุ๋ยคอกผมจะโรยไว้ด้านนอกนะครับ นะครับปุ๋ยคอกผมจะโรยไว้ด้านนอกรากเขาจะวิ่งมาเองนะครับเนี่ย นี่ปุ๋ยคอกเดี๋ยวรากเขาเนี่ยจะวิ่งมาเองนะครับ ต้นนี้ผมดูแนวโน้มแล้วแข็งแรงนะครับแข็งแรงแน่ต้นนี้1ต้น1,100นะครับ อันนี้คืออัปเดตต่อเนื่องนะครับ อัปเดตต่อเนื่องคือให้เห็นว่าพัฒนาการนะครับของทุเรียนนะครับบางครั้งเนี่ย ตามที่ผมบอกไว้คือว่าบางครั้งต้นเดียวผมอาจจะอัปเดต อัพคลิปให้ลงอ่ะให้ดูอ่ะ นะครับหลายคลิปเพราะว่าอะไรเพราะว่าแต่ละอย่างละอย่างเนี่ยครับเนี่ยมาดูชัดเจนนี่ครับตอนแรกรากยังไม่ขนาดนี้นะ คือตอนนี้นะครับต้องดูเขานี่ครับเห็นไหม ออกดีมากๆนะครับคือหนึ่งนะครับ ผมใช้นะครับปุ๋ยคอกนะครับโรยแค่นี้นะ รอบนะครับ ปัจจัยหลักของผมนะแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเวลาผมลดนะครับผมลดตั้งแต่ด้านบนลงมาเลยครับ ผมลดตั้งแต่ยอดลงมานะครับ ผมลดตั้งแต่ยอดลงมาถึงโคนเวลาผมลดนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง3 ลิตรแรกเนี่ยผมลงตรงโคนก่อนเลยนะครับ แล้วอีก2 ลิตรหลังเนี่ยอีก3 ลิตรหลังเนี่ยผมจะโรยรอบ ผมจะใช้บัวลดนะครับบัวลดด้านรอบอย่างนี้นะครับรอบอย่างนี้ครับ นะ3 ลิตรแรกผมจะลดลงที่โคนเลยนะครับลดลงจากต้นลงมาก่อนเลยนะครับ ให้ใบเนี่ยโดนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทั้งหมด นะครับผมลดลงมานะครับพอใบแฉะโดนน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหมดแล้วผมก็มาราดที่โคนนะครับ โคนเนี่ยรากเนี่ยตอนนี้เขากำลังจะกินอาหารได้ดีเลย นะครับ ตอนนี้ครับถ้ารากขนาดนี้ ต้นนี้รอดแน่นอนครับเดี๋ยวเรามาดูอัปเดตต่อไปนะครับ พอผมลดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง3 ลิตรตรงนี้เสร็จ นะครับแล้วก็ด้านนอกครับด้านนอกตรงนี้ครับโคกนะครับ เนี่ย ก็อีก3 ลิตรแค่นั้นเองครับ ใช้อาทิตย์ละ2หนนะครับวันพุธกับวันเสาร์นะครับสำหรับที่ผมใช้ ดูวิวัฒนาการการเติบโตของเขานะครับเนี่ยเขาดีมากนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเขาแตกดีมากนะครับอันนี้คือนะครับเรามาพูดคุยกันถึงรากทุเรียน แต่รากตัวนี้ต้องระวังนะครับ ระวังพวกคางคกเวลานั้นเขาชอบเย็นๆเขาจะมาขุดรากแต่ต้นนี้โดนขุดไปแล้ว1รอบโดนขุดตรงนี้นะครับตามคลิปก่อนหน้า นะครับแล้ว พอได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาเขาก็ดีไม่ได้เป็นไรครับทีนี้เขาก็แตกเพิ่มเห็นไหมครับเนี่ย แข็งแรงมากครับเดี๋ยวรากพวกนี้จะลอยขึ้นมาให้เห็นใหญ่ ปล่อยเขาเลยครับเรายังไม่ต้องเอาดินไปทับนะใช้ฟางอย่างนี้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ คือที่ผมใช้ฟางเนี่ยผมไม่อยากให้แสงแดดมันมาโดนรากโดยตรงนะครับ เดี๋ยวรากเขาอาจจะร้อนนะครับแล้วต้นเขาอาจจะเฉา ใช้กวางอย่างเงี้ยครับเนี่ยมันจะเย็นนะมันจะช่วย บังแสงได้นะครับบังแสงได้ เนี่ยบังไว้อย่างเงี้ยครับ ช่วยบังแสงได้นะครับ เนี่ย พยายามดูรากเขาแค่นั้นเองครับ อย่าให้ตัวอะไรมาขุด นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอสักนะครับ2 เดือนนะครับ2 เดือนหรือ2 เดือนครึ่งเนี่ยนะครับ ผมจะขยายโคกนะครับเนี่ยผมจะขยายโคกตรงนี้ เพิ่มขึ้นอีกนะครับ หญ้าก็เวลาขึ้นตรงนี้เราพยายามดึงดีๆนะครับ ระวังนะครับ เวลาเขาไปเกี่ยวกับรากแล้วเนี่ย ถ้าเราถอนหญ้าเนี่ยนะครับ มันจะทำให้รากเขาเสียหายได้นะครับ เนี่ยครับ เวลา เราใช้ฟางคุมก็คุมประมาณนี้นะครับ เนี่ย แล้วเราจะได้เห็นวิวัฒนาการของเขาครับ อันนี้แนะนำนะครับ ซึ่งผมทำจริงนะครับ ลองทำลองปลูกแล้วลองศึกษาเอง นี่เป็นทุเรียนหมอนทองนะครับ ต้น1,100 บาท ผมสั่งซื้อจากในเพจ มันก็สูงอยู่ประมาณ1 เมตรแหละครับ นะครับ แต่ตอนนี้เขาขยับสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ ดูแนวโน้มเขาดีนะครับ เดี๋ยวอีกผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับว่า2 เดือนเป็นไง2 เดือนครึ่งเป็นไง3 เดือนเป็นยังไง แต่ละต้นที่ผมลงมือทำนะครับ แล้วแก้ไขไว้ นะครับ ก็วันนี้นำเคล็ดลับนะครับ เรื่องการใช้ ปุ๋ยคอกแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็นะครับรากเขานะครับ ตามที่บอกครับไว้อย่างนั้นเลยไม่ต้องไปกบดินนะครับ ครับก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะนำข้อมูล ดีๆมีสาระมาฝากอีกนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วย ฝากกดแชร์กดติดตามกด ไลค์ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ